สวัสดีค่ะทุกคนมาลุ้นนำกันนะคะว่า เงิน100เนี่ย ข่อยฝากหมู่ซื้อ ของแห้งมาจากเมืองไทยค่ะ ว่าข่อยสิได้หยังแหน่เด้อ อันดับแรกเลยค่ะ อันนี้ปลาร้าก็แถมมาไว้ปลาแดกแตก น้ำแตกพี่น้องกันปลาแดกเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นแถมมาให้นะฮะ มาไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินตำส้มตำหยังเด้อ อันดับสองได้หยัง พริกแห้งค่ะ เพิ่นแบ่งมาให้นะคะเพิ่นให้มา เพิ่นย้านบ่มีพริกกินนะคะ อันดับสามแถมแถมแถมอีหยังนี่ ปลาแห้งพี่น้อง มาลุ้นกันนะคะว่างบ100เนี่ย ค่อยได้อะไรมั่ง นะฮะ อิหยังต่อบัดนี้ อันนี้ ปลาหมึก ปลาหมึกต้นหน่อยๆนี่นะคะปลาหมึกแห้งค่ะปลาหมึกแห้งเนาะค่ะเนาะ อิหยังต่อมาลุ้นกันเด้อค่ะ ปลาวงนะ โอ้ยเป็นตาหนึ่งข้าวเหนียวตำแจ่วแถวบัดนี้เนาะ ได้ปลาวงนะฮะเพราะว่าฝากเพิ่นซื้อของแห้งค่ะ อันนี้ ปลาซิวปลาซิวแห้งบ่พี่น้องปลาซิวแห้งเนาะ กรอบๆจิ้มข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ได้หยังอีกบัดนี้ นี่ อี นี่แหละสั่งเพิ่นกุ้งแห้งนะคะอยากได้เป็นพิเศษ นะคะกุ้งแห้งเด้อค่ะเด้อ กุ้งแห้งแล้วก็อีหยัง อันนี้อิหยังนี่ โอ้ยพริกไตปลาได้แล้วพริกไตปลานะคะน้ำพริกไตปลาค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆนี่ นะคะน้ำพริกไตปลาเราได้อิหยังอีกบัดนี้ ปลาซิวอ่าว <laughs> เนาะของแห้งนะคะมันจะอยู่ได้นานนะคะ แต่ยังไม่รู้วิธีถนอมนะลืมถามเพิ่นเนาะใส่สองฟิตเหรอวะ อันนี้น่าจะเป็นปลาเค็ม ปลาทูเค็มหรือปลาทูหอมเนาะนี่ ใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง นี่โอ้ยว่าเราก็อยาก นี่สิ่งที่ต้องการที่สุดคือค่ะพี่น้อง ดี ได้มา2 ขวด ย่ำกินก้อยขมไหมพี่น้องก็อยากกินก้อยขมไว้ได้ดีมา2 ขวดเด้อจ้ะเด้อ อ่ะ ได้แกงไตปลามา2 ถุงนะคะ โอ้ย ว่าเราก็อยากกินแกงไตปลาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปร้านไทยหาซื้อผักนะคะพี่น้อง ว้ายว่าเรากรีดขอบคุณเด้อค่ะที่หอบใหม่นี่ราคางบ100งบ100ยูโรนะคะ ได้ไตปลา2 ถุง ไตปลา2 ถุง ดีขม2 ขวดนะคะ ได้ กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ ปลาแห้งนะคะปลาแห้งนะคะ แล้วก็พริกแห้งปลาร้าเพิ่นให้มาแต่อันนี้ก็ ปลาทู เพราะว่าบอกเพิ่นว่าอิหยังก็ได้จัดมาโลดแต่ว่าที่อยากได้ก็คือแกงไตปลากับอันปลาแห้งกับกุ้งแห้งนะคะ นี่เพิ่นก็เอาปลาหมึกให้เนาะ สรุป100ข่อยได้มาเบิดนี่แหละค่ะเบิดไป100ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ตอนนี้ตังไทยมันลดราคาอยู่เนาะมันก็จะอยู่ที่ 3,600 ขอบคุณนะคะที่หิวมาให้ หิวมาเองบ่ได้หิวมายามใดถึกแต่เขาจับ